ก็สวัสดีครับทุกคน วันนี้ก็มาตามตามสัญญาครับ เราจะมาตกหลิวกันด้วยไส้ปลาทูครับ วันนี้ วันนี้ไม่ได้มาตกปลาช่อนนะครับ ทุกคน มาตกหลิวครับด้วยไส้ปลาทูตกปลาตะเพียนครับ ไปครับเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าไส้ปลาทูสดจะเป็นไงครับ เมื่อกี้ผมโยนเหยื่ออ่อยไปแล้วครับ ไปทุกคนลุย นี่ไง มาแล้วครับเต็มเลข
อยู่ใกล้เอง
มาแล้วครับเต็มแรก มาอีกแล้วครับทุกคน มาแล้วครับเต็มที่สองครับทุกคน นี่ครับ ตะเพียนครับ เต็มปากเต็มคำ ก็ วัดจะไม่ค่อยอยู่ มาอีกแล้ว อย่าบอกใครอย่างเดียวนะ ผมไม่เคยบอกใคร นี่ไง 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 นี่ไงหายใจให้มันดิ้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 นเด็กเพื่อนลงมาก่อน เอ้ย มา เฮ้ยหลุดพอดีเลย ชืบ มา อุ้ยตัวนี้ลอยไปโดนอะไรกัดมาวะเนี่ยเลือดสามเลยนี่
เมื่อกี้เลยนะเนี่ย
เนี่ยใช่ ยิ่งกว่านี้อีก หวานเดือดมาก อือหือ หวานเดือดมาก นี่ไง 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 พร้อมกัน อือหือปลาทูแย้ว ทูปลาทู เอ้ยจะติดอีก นี่ไงปลาทู ไหนเล่า มาที่เรา เอาติดอีกเออเอา
เตะตัด
แม่ ดูอ่ะ
รอบหน้ามาตัดอะ
ดีครับผม
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เออเราจะทำไงเนี่ยนะ
ตายแล้ว
เอาอาจารย์ฝากซื้อที ไหนก็มาแล้วช่วยกันทำมาหากินกัน
อู้ไผ่ไผ่เอียงมันขึ้นนั่นน่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
บกโดเขาเนี่ยเลยนี่นี่ มันจะไม่ขาดบ่เจ้านาย เอาเดี๋ยวผมผมช่วยอันนี้ให้
หลุดแล้วมั้ง หลุดแล้วหลุดแล้ว เออเออเออ นั่นแหละครับ เดี๋ยว
ให้มันกินไป โอ้พรุ่งนี้ผมอยู่ไม่ได้แล้วแบบนี้นู่นลากแล้วเจ้านายลากแล้ว
ไปอีกแล
ลากแล้วลากแล้ว
้วไปไหนไปไหนไปไหนมาทางนี้มาทางนี้มาทาง มาทางนี้
ตาย ตาย
ตาย
ตายเลยกู
ลืมไปเรื่อง
ตก
เดี๋ยว
ตกปลาช่อนไม่ได้
เดี๋ยว
ตกปลาช่อนไม่ได้เอานี่แทน
ตกปลาช่อน
โอ้ยพอพอพอกลับกลับกลับลืมให้ผมหน่อย
อยากตกปลาช่อนไม่ได้
โอ้ตายแล้ว
ผมรู้พวกมันหมดแล้วว่าพวกมันจะมาแนว
จึ๊ก
แนวไหนแนวไหนอะ
นี่แหละมึงเสร็จ
ไหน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 
เออ
มันก็วิ่งเข้าไปในป่าอีก
นู่นนู่นนู่นฟองฟองขึ้นแล้วฟองขึ้นแล้ว
นุ่นเหยื่อออยอีกเหมือนกันครับ
กินอยู่จุ่มนี่แหละ มองเห็นอยู่บ่พี่เอก อู้
สู้มองเห็นรุ่นเนาะ
ไปแล้วครับ
ครับผม นี่ครับทุกคนครับ วันนี้ที่เรามาตกทิ้งเดี่ยวชั่วโมงกว่าๆครับทุกคน พอได้ครับได้สัก ห้าหกสิบตัวได้ครับทุกคน นี่ครับ ผลงานของเราวันนี้ครับทุกคนกับการตกหลิวครับ นี่ก็มืดแล้วครับได้เวลาแล้วครับนี่ครับทุกคนตะเพียนทางนั้นเลยครับล้วนๆเลยครับ ไปครับ เก็บของกลับบ้านครับผม